เมื่อวานนี้ค่ะบริษัท Apple ได้เปิดตัว iPhone16 ซึ่งเป็น iPhone รุ่นใหม่ในประเทศจีน บรรดาลูกค้าที่สั่งจองสั่งซื้อออนไลน์ประมาณ 300 คน มาเข้าคิวกันแน่นขนาดตั้งแต่เช้าค่ะ เพื่อรอรับสินค้าในย่านศูนย์กลางธุรกิจของกรุงปักกิ่งของจีนถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ Apple ยังไม่ได้ประกาศเป็นพันธมิตรด้าน AI ในจีนค่ะซึ่งพันธมิตรที่ว่านี้จะขับเคลื่อนระบบ Apple Intelligence โดยใช้เทคโนโลยี AI ใหม่ ซึ่งซีรีส์ iPhone16 ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ในทุกขั้นตอน แล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ AI ใน iPhone ซีรีส์ 16 ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อวางจำหน่ายเฉพาะในจีนในปีหน้าเท่านั้น แต่ว่าชาวจีนที่เป็นสาวก Apple ก็ไม่ได้หวั่นไหวนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอกับการอัปเกรดคุณสมบัติของกล้องถ่ายภาพแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าพวกเขาชอบออกไปข้างนอก ไปถ่ายรูปกันบ่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญ บางคนดูแค่การอัปเกรดชิปที่สามารถเล่นเกมได้อย่างราบรื่นโดยที่ไม่มีสะดุด นอกจากนี้บางคนยังมองนะคะว่าฟีเจอร์ของ Apple ค่อนข้างดี โดยเฉพาะการนำเอาไปใช้ในต่างประเทศนั่นเองค่ะ